โอ้
สวัสดีป้าเมียน
ไปรู้จักเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าเขาชื่อป้าเมียน
โอ้ยบ้านอยู่ใกล้กัน
เมียนไหนเนี่ย
เมียนที่อยู่นู่นไง
<laughs> พูดส่งเดชพี่ยอด ก็เห็นใจเนาะมานั่งมานอนมากินกันอยู่นี่นานละ
ครับ
ทีนี้ผม
สวัสดีครับ
เห็นพี่น้องทั่วประเทศบริจาคเงินช่วยท่านกำนันเยอะแยะไปหมด
ฮะ
ผมก็จะเอาเงินมาช่วยบ้างครับ
เหรอ
ผมได้มา2 ล้านแล้วฮะ
ไปได้
ไหนล่ะครับ
ที่ไหนมา2 ล้าน
ฮะ
ไปได้ที่ไหนมา2
ไหน
ล้านฮะ
นี่
ไหน
อันนี้มันได้มันนี่มัน1 ล้าน 1 เถิก
อันนี้เพิ่ง500,000
<laughs> ยังจะว่า500,000อีก
ก็มันยังไม่ถึงข้างหลัง
<laughs>
เอาใครกลับบ้านตอนนี้ขอให้น้ำมันหมดตรงที่ไม่มีปั๊มนะครับ
สมัยนี้เขาไม่ต้องกลัวแล้วหมดตรงไหนก็เติมได้
ถ้าเติมได้ก็ขอให้ถังน้ำมันรั่วเถอะ
ลวกเอาดินอุด
ดีใจจังเลยพี่ยอด พี่ยอดกับนักกล้วยน้ำว้า
กล้วยเชิญยิ้มฮะ
เอากล้วยเชิญยิ้มเหรอ
กล้วยเชิญยิ้มก็ไปที่ไหน
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมไม่ได้เห็นเลยผมด่าเด็กข้างล่าง
ไป ทำไม
ว่า
มันบอกพี่กล้วยเชิญค่ะ มันน่าจะเรียกเชิญยิ้มนะผมรับไม่ได้เหมือนกันนะ
<laughs> เขาก็พูดถูกแล้ว
ดีใจจังเลยเมื่อกี้ขึ้นมาร้องเพลงมองไปเห็นป้ายแดงกลับใจจากอุดร
ตรงไหนครับ
โอ้โหปรบมือดังๆให้พี่หน่อยฮะ พี่รีบชวนกันกลับมาเถอะครับก่อนที่ประเทศชาติจะชิบหายไปกว่านี้ฮะ ขอบพระคุณมากกราบส้นเท้าเลยครับ แล้วก็เห็นป้ายพี่น้องชาวอยุธยาชูขึ้นมา3
แม่
ป้าย
ว่าไงครับ
แล้วแดงเข้าอยุธยายอมได้ไงอ่ะ
มันไม่ได้เข้าทางอยุธยามันมาทางน้ำ
มาทางน้ำเอามันสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเหรอ
เอ้า ก็มันก็ใช่อยู่แล้วอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขาเอาหัวหน้ามาเป็นหัวหน้าคนใหม่นี่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เพราะคนเก่าเป็นอะไร
ของคนเก่าเป็นนกผี
ไปร้องที่ไหนคนตายที่นั่น
โอ้ยอย่าหันมาทางนี้สิ
สัตว์
พวกเรามานี่มารีแลกกันเล็กน้อย
มารีแลกเล็กน้อยไม่ได้เป็นสาระอะไรหรอก
ไม่ได้อยากให้ท่านมา เครียดกับเรื่องของพวกเราเพราะว่าข้อมูลเยอะแยะผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็พูดไปแล้ว
เยอะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านขึ้นมาแต่ละท่านท่านมีข้อมูลเพียบ
เราก็รู้
ครับ
อย่างพวกเราเรารู้ได้แต่อะไรมั่งอะไรมั่งตรงโน้นตรงนี้
แค่ว่า เราก็รู้ว่ารัฐบาลนี้โกงยังไง
ตก แล้วก็ลงรถมาขาหักมั่ง
เราจะมาเล่น
ลืมมา
เมื
ตลกกั่น
อวานลงรถ
ขาพับ
ลื่นแผลผมไปสืบมาแล้วพี่ยอด
ลือ เป็นไง
เจ้าของร้านเอาน้ำมันไปราดหน้าร้านรู้ว่านายกจะมากิน
อ๋อเขาไปกินที่อื่นเป็นแสนกินแค่ ก๋วยเตี๋ยวบาทขาหาล้มเลย
กิน3 บาท กินสร้างภาพไง
ความจริงน่าจะเอาตะไคร้ไปสักกำหนึ่ง
เฮ้ย ไหนบอกจะมาเล่นตลกไง
ฮะก็นี่ก็เล่นตลกอยู่นี่ไง
เอ้า
ผมก็เล่าเรื่องตลกที่นายกก็ทำตลกเมื่อวานนี่ไง
แล้วผมก็บอกเอาตะไคร้มาพันขาแบบไก่อ่ะ ไก่เวลาตีขาอ่อนเขาตะไคร้พัน
นายก
คือผมคุยกับท่านผู้ใหญ่สาธิตบอกว่าคือข้อมูลเนี่ยท่านรับกันไปเต็มๆแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยมาเปลี่ยนบรรยากาศให้มันดูหัวเราะเกิกกากลักยิ้มโบบ้าง
โอ้ย ครับ
เอาก็นี่กับบรรยากาศแล้วเนี่ยกับบรรยากาศผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้นายกของเราเนี่ยโคตรตลกเลยตอนนี้ ตลกยิ่งกว่าตลกอีกพี่
เนอะ
ยังไงพี่หยอง
ตลกเรายังตลกไม่ออกแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เราจะตลกไม่ออกแล้วแต่ตลกตอนนี้นายกของเราตะเวนไปภาคเหนือกับอีสานภาคอีสานก็ไปมหาสารคามมั่งไปทางนั่นแหละไปทางที่
ไปหากินอึ่งย่างมั้ง
ไปดูหอหอมไปดูโอท็อป งานเนี่ยไม่ควรนายกรัฐมนตรีไม่ควรไปยุ่งน่าจะปล่อยให้นายกอบตเขาดูไป
ใช่ นายกอบตนายกเทศบาลก็มีเยอะแยะหมด
มันเป็นภารกิจที่สูญเปล่ามาก แล้วก็เที่ยวสร้างภาพผมก็น่าเห็นใจนายกเราอย่าไปด่าไปว่าอะไรแกมากเลยเพราะแก
ใช่ใช่
ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะแกไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อันนี้ตลกนะ
ตลก
ตลกแล้วนะ
เขาเขียน
อ้าวเพราะว่าแกไม่รู้เรื่องแล้วก็
เขาเขียนบทมายังไงก็เล่นอย่างนั้น เล่นบางทีก็เล่นไม่ธรรมชาติตอนนี้นายกจะเล่นน้ำตาไหลก็น้ำตาจระเข้
นั่น
<laughs> พี่หยอง
ฮะ
แล้วคุณเคยเห็นหรือเปล่าอ่ะ
เคย
น้ำตาจระเข้นะ มันร้องที่ไหน
<laughs> มันนอนที่ไหนใช่ไหม เมื่อวานเดินผ่านไปก็เห็นตรงนี้สองตัวนอนกอดกันอยู่
โอ้อันนั้นไม่ใช่จระเข้
ข้าง
ไอ้ตรงเนี้ยนะ
ฮะ อันนั้นเฮีย
พูดจาหยาบคาย
เอ้า ผมไปมืดๆผมไม่รู้เห็นตัวมันใหญ่ๆเอาผมก็ดูว่าจระเข้มันนอนกอดกันอยู่
เดี๋ยว
แล้วเคยเห็นจระเข้นั่นเดินไหม
อะ
สังเกตเวลาเขาจะเดิน
เดินไงฮะ โอ้โหมีแลบลิ้นด้วย
นั่นแหละ
แวบแวบแวบ
โอ้นี่
แหม เนี่ยพี่ยอดเขาถึงมีแฟนคลับไงเนี่ยมีเด็กเขียนจดหมายมาหาพี่ยอดนะ
เชิญเลยเชิญเลย
เอาซะหน่อยหนึ่งซะหน่อยหนึ่ง
ตอบจดหมายหน่อยผู้ใหญ่
ก็เขา
กำนันตอบทุกวันพวกเราก็ตอบมั่ง
คือท่านกำนันเขามีแฟนคลับเยอะแยะนี่เขาก็บอกว่าฝากถึงลุงยอดด้วยเด็กๆเด็กๆเขาบอกว่า
ใช่ โอ้ยขอบใจมากลูก
ว่า
สวัสดีครับคุณลุงยอดนครนายก
โอ้ยขอบคุณครับ
หนูชื่อเด็กหญิงสำอาง
โอ้โห
หญิงสำอางโอ้
ชื่อโบราณเหลือเกิน
โอ้โห
ชื่อโบราณมากเลยสงสัยเกิดหลัก
ชื่อ แต่ไม่เป็นไรเขาคงจะอนุรักษ์ของเก่า
พ่อแม่เขาอาจจะชอบของเก่าหนูชื่อเด็กหญิงสำอางนามสกุลนกนางแอ่นค่ะ
ใช่ใช่ใช่ จ้า โอ้
ดีดีน่ารักดีดีกว่านกผี
เออใช่
แต่ชื่อเล่นหนูชื่อน้องเปิ้ลค่ะ
โอ้ยแม่คุณชื่อน้องเปิ้ลซะด้วย
โอ้โห ทันสมัยเนาะ
ดีไม่ชื่ออีหอมหัวใหญ่ครับ
ดีนะชื่อน้องเปิ้ลได้ทันสมัยหน่อย
ใช่ใช่
หนูชอบดูตลกของคุณลุงยอดมากเลย
ฮะ
จ้า
ชอบมานานแล้วเรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับก็ว่าได้ค่ะ
โอ้ยขอบคุณ
อีกอย่างหนึ่งหนูก็เป็นคนนครมนกอดลุงยอดเลย
เป็นนครเหมือนกัน
ฮะ
โอ้ยผมนครนายก
หนูนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้แล้วมันเตินมันใกล้กันตรงไหนเว้ยนะ
มันคนละทางไง
แต่ว่าพี่เขยน้องเมียเพื่อนพ่อหนูเป็นคนนครนายกค่ะ
โอ
อะไรอะ
้
ใครนะใครนะ
พี่เขยน้องเมียเพื่อนพ่อเขา
แล้วมันจะเรียกกันยังไงเนี่ย
ไอชิบหายมันนับถือกันยังไงเนี่ย
คุณลุงยอดถึงจะหัวล้านแต่ก็ยังดูดีเหมือนเดิม
ฮะ
อ้าว
ก็เอาจนได้อะ
ล้านเท่าเดิมหรือล้านมากกว่าเดิมคะ
โอ้นี่จะถามก็ถามไปทีเดียวเลยมันจะชักคันหัวแล้วเนี่ย
หนูไม่ได้ละลาบละล้วงนะคะหนูพูดความจริง
ค่ะ
อายเหรอคะทำหัวแดงเชียวอุ้ย
แน่นี่เขาถามว่า
เขาถามก็ถาม
ลุงยอดคะ หัวล้านนี่ล้านเองหรือข้างบ้านยุแน่
เอาแล้วคนผีบ้าเนี่ยจะไปให้ข้างบ้านยุมาล้านขนาดนี้
แต่ว่าถึงยังไงก็ดูหล่อดูไกลๆดูนานๆเหมือนจ่าฝูงเหมือนกัน
โอ้ จ่าฝูงเนี่ยมันเป็นพวกไอ้พวกม้าพวกควายพวก
ลิงค่ะลิง
ลิง
ถ้าอายหนูจะซื้อวิกผมปลอมมาฝากให้ก็ได้
อ๋อ
โอ้ขอบคุณ
แต่ซื้อให้ลุงยอดคนเดียวนะคะ
จ้า
ส่วนไอ้ปึ้งไม่ซื้อให้หรอก
นี่
ยังไง
ปึ้งไหนเนี่ย
ไม่รู้ก็เด็กเขาเขียนมางี้
อ๋อรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ
ไอ้นั้นเขาไม่ใช้วิกหรอก
อ๋อรู้
อ๋อไม่ใช่วิกหรอก
ใช้กระโถนครอบ
เขาบอกว่า หนูมาร่วมชุมนุมบ่อยค่ะ
ค่ะ
เราต้องรับผิดชอบสังคมด้วยกันถึงหนูจะเป็นเด็กหนูก็มีความรู้สึกรับผิดชอบชั่วดี
ดีลูก โอ้ดีลูกดีดีดี
ไม่ใช่ว่าผมตัวเองก็ยังรักษาไว้ไม่ได้
เนี่ย มันทำไมไม่เลยไปไหนสักทีมันวนกลับมาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> หนูไม่ได้ว่าลุงยอดนะคะ อย่างลุงยอดนี่เขาไม่เรียกหัวล้านหรอกยังดียังดี
เขาเรียกหัวเถิก
เขาเรียก
อะไร
บ๊อบเท
บ๊อบ โอ้มันเทเยอะไป
มันบ๊อบเทยังไงมันเทยังไง
อันนี้เด็กเขาเขียนมาเขาเรียกบ๊อบเทแต่ว่าเทไปข้างหลังมากหน่อยหนึ่ง
โอ้ยมันก็ล้านนั่นแหละ
<laughs>
มันเทเยอะเกิน
เทเยอะ บอก ขอถามลุงยอดจริงๆเลยว่าลุงยอดเป็นอะไรกับสอนรามคะแน่
แม่โอ้ย
แม่
ตาถึงเด็กตาถึง
ก็เป็นญาติกันห่างๆฮะ
ดูเผินๆแล้วหล่อเหมือนสอนรามเลย
โอ้ยขอบใจลูก
โอ้
หนูพูดเล่นค่ะ
มันยังไงกันแน่วะ
เอ๊ะแต่มันตอบเหมือนจดหมายเหมือนโทรศัพท์
ยังไงหนูขอชื่นชมลุงยอดมากเลยที่
ตอบ
ฮะ
เสียสละมาต่อสู้เพื่อส่วนรวม
จ้า
มาสู้เพื่อพวกหนูบนเวทีกปปส.
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
อ้อหนูมีข่าวดีอยากจะบอกคุณลุงยอดอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ว่า
อะไรคะ
คือตอนนี้หนูอดหมากแล้ว
มันยังไงหมักฝรั่งนะ
อดหมากกันซะเขาคิด
อดหมากแล้วหมากกินกับภูนี่แหละค่ะ
เนาะ
โอ้โหคุณนึกตั้งแต่ชื่อตอนแรกแล้ว
ปลอถ้าผ่านไปทางบางแคอย่าลืมแวะเยี่ยมพวกหนูบ้างนะคะ
โอ้จ้าจ้าแล้วหนูอยู่ตรงไหนลูก
หนูอยู่บ้านพักคนชราบางแคค่ะ
โอ้ยไปเถอะไอ้หนูเอ้ย
<laughs> ผ่านมาก็อย่าลืมซื้อยาอมยาดมยาหม่องมาฝากหนูมั่ง
โอ้
อ้อฝากอีกนิดหนึ่งถ้าลุงยอดโตกว่านี้จะไปอยู่กับพวกหนูก็ได้นะคะ
โอ้ยกว่าลุงจะโตเท่าหนูก็หนูตายไปแล้ว
ก็บอกยินดีต้อนรับว่าวงเล็บใหญ่สำอางเขาว่างั้น
ยายสำอางโอ้โห
โอ้โห
แฟนคลับเข้ามาทั่วเลย
แฟนคลับลุงยอด
นี่แสดงว่าแกอยู่นานแล้วยายสำอางเนี่
อ้าว
อยู่นาน
ย
อันนี้อะไรลูกใครเนี่ย
อ้าว
โลกใครอ่ะ
ลูกพ่อหยอง
นี่ลูกหยองเหรอ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องหญิง
น้องยิ้มน้องยิ้มเกิดมาทำไมครับ
อัครเดช
เกิดมาฆ่าณเดชน์นะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่ทำ
น้องยิ้มทำไมไม่ง่วงเนี่ย
ดูดหมา
ดูดม้ามาฮะ
จะบ้าไปสอนลูกอย่างนั้น
สอนลูกอย่างนั้น
สอนกันได้ไม่ได้
เดี๋ยวตีตาย
เดี๋ยวตีตายเลยอ่ะไปอยู่นั่นไป
นี่ลูกหยองจริงเหรอ
ลูกผมฮะ
ทำเองหรือให้คนข้างบ้านทำให้
ก็ช่วยกัน โอ้โห จับบ้าเลยนะกล้วยของไอ้พันนี้มันแบ่งกันได้ที่ไหนเล่า
เอาทำไมจะแบ่งไม่ได้เวลาเสียบบัตรเขายังเสียบตั้งหลายที
เห็นไหม
ก็เราเวลาเราอยู่ก็ให้เขาเสียบแทนมันจะเป็นไรไปอ่ะ
ไอ้สิ โอ้ โห
เขามีลูก3 คนคุณหยองเขามีลูก3 คน
นี่ลุงยอดนี่
นั่นน่ะ
ลูก3 คนคนโตกับคนเล็กนะลูกเขาแต่ไอ้คนกลางลูกใครก็ไม่รู้
นักกล้วยก็พูดเลอะเทอะไอ้ของอย่างนี้มันเสียบกันได้แทนกันได้เฉพาะบัตรไอ้ของอย่างนี้มันแทนกันไม่ได้หรอก เวลาพี่ยอดเวลาไปบ้านผมเนี่ยผมก็เรียกกินข้าวตลอด
อ้าวก็คนเรานับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
กินข้าวกินปลาตลอด เวลาผมไปบ้านพี่ยอดวันนั้นนอนกับเมียอยู่ไม่เห็นชวนผมมั่ง
นี่เมียกูไม่ใช่ข้าวนะ <laughs> ไอ้นี่ถ้ากูชวนมึงแล้วกูชวนไอ้นั่นไปเสียบแล้ว
ไป
เฮ้ยมันยังไงกันเว้ย
<laughs> แม่มาพูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องที่เคารพครับผมกับพร้อมนักกล้วยกับลุงยอดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นตลกก็ทำมาหากินกันอะ
นี่ เรียกไอ้ทิศก็ได้
อ๋อเรื่องลุงยอดโกรธ
เรียกลุงมันแก่เกินไป
ผมก็ดากปากพี่
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะเรียกทิศยอด
คือพวกเรามาทำงานการเมืองอยู่บ้างแล้วนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเรามาด้วยอุดมการณ์
ครับ
มา
อุดมการณ์คือเรามาในสิ่งที่ถูกที่ควร
เราอยากจะมาช่วย
เหรอ
ดูแลสังคมช่วยประเทศชาติบ้านเมืองจริงๆจากใจเลยนะ
แล้วทำไมถึงออกมาผมถามจริงๆทำไมพี่กล้วยออกมา
ออกมาที่เหรอ
ฮะ
ก็แหมก็เห็นว่าพี่น้องเนี่ยมานั่งกันอยู่นานคือหลายเดือนจริงๆผมก็มาเรื่อยแต่ผมจะอยู่ข้างล่างมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
ใช่
คือเราเป็นคนกรุงเทพ
ครับมาง่าย
เราก็ไม่อยากจะมาเอาเปรียบคนบ้านนอก
ใช่
คนบ้านนอกมานอนมากินกันเป็นเดือนๆแล้วพวกเราคนกรุงเทพจะมานั่งเฉยไม่ได้หรอก
ครับ
อันนี้มันเป็นวาระแห่งชาติหากแม้ว่าคนไทยคนใดคนหนึ่ง
ใช่ใช่ อืม
ไม่ออกมาในช่วงนี้จะถือว่าท่านสละสิทธิ์ท่านจะเป็นบุคคลที่ตกโลก มันตกโลกเพราะมันตกโลกเพราะอะไรพี่น้องที่เคารพ ผมเองไม่มั่นใจ
เฮ้ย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 พม่าคุยแล้ว
เราไม่มั่นใจว่าอีกกี่ร้อยปีนรกถึงจะสร้างคนเลวให้เราไล่อีก
ใช่ แต่ผมว่ามันดีไปอย่างนะ ถ้าไม่มีคนประเภทนี้เราก็ไม่รู้จะไล่ใคร
รัฐบาลชุดนี้วันวันทำอยู่สองเรื่องผมเห็นคนพูดหลายคนแล้ว
เรื่องอะไร
มีทำหากับทำเฮี้ยเท่านั้น พี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วเราก็นิ่งเฉยกันไม่ได้
ใช่
ตลกศิลปินดารามากันมากมายมากันมากมายครับมากันแรกๆเลยผวาดาราก็ผวาบางคนก็กระทบกระเทือนกับหน้าจอ
ใช่
และนกแสกก็มาประกาศดาราคนไหนที่ไปขึ้นเวทีก
แอบ
บปส
พูดเหมือน
เราจะจดชื่อไว้ อีนกผี
เสียใจจดชื่อก็จดเพราะกูตกงานล่วงหน้าไว้รอแล้ว
ใช่
แม้มาจดชื่อเรา
พอตกตั้งแต่มึงยังไม่ได้พูดนะกูก็ไม่มีงานอยู่แล้ว
จะให้สรรพากรตรวจสอบเป็นกรณีพิเศษ
อ๋อ
กูหักหน้าที่จ่ายทุกเรื่อง กูนี่เสียภาษีจริงเป็นราษฎรจริง
ใช่
ใช่
แล้ว
พวกเราเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะ
พี่ ถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะแล้วตามที่โรงพยาบาลตามโรงพยาบาลต่างๆเขาก็จะขึ้นป้ายไว้
อ่า เอา
โรงพยาบาลนี้ ไม่เอารัฐบาลโกง
อ๋อ
เลย
โอ้ยพี่น้องเสื้อแดงอีนกแสกสั่งให้คนไปลุยไปลื้อ
ไปเลยโรงพยาบาลนนท์
ไปแล้วมาประกาศด้วยพี่น้องเสื้อแดง
เนี่ย
หากว่าวัด โรงพยาบาลใดที่ขึ้นป้ายต่อต้านรัฐบาล
ค่ะ
ขอให้พี่น้องเสื้อแดงอย่าไปใช้บริการก็เชิญมึงตายตามอัธยาศัยเถอะ
เออเอา
ก็เขาก็ไม่ต้องการรับใช้มึงอยู่แล้วอ่ะ
พี่หยองนี่พูดเหมือนนะเนี่ย
เออ
ไม่ อันนี้เรื่องของพี่หยองไปนะ
อะไร อยู่ด้วยกันก็รับด้วยกันสิ
นี่เรื่องของเราคืออย่างนี้
ฉันไม่เกี่ยวนะ
เรื่องของเราคือยังไง
คืออย่างนี้ที่เรามาคุยให้สนุกสนานกันเล็กๆน้อยๆเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะมีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งบนเวทีแห่งนี้ล่ะ
ใช่
โอ้ประกวดร้องเพลงเลย
นั่นหมู่ใช่มีหมู่หกหมู่บ้าน
มี6หมู่บ้านฮะจะเป็นหมู่บ้านลาดดำเนินหมู่บ้านสวนลุม
หมู่บ้านราชประสงค์
หมู่บ้านลาดประสงค์หมู่บ้านปทุมวัน
หมู่ เยอะหมด
ให้เตรียมจัดส่งตัวแทนและเฟ้นหาคนที่นักร้องคนที่ร้องเพลงดีๆไว้
ครับ
เราจะมีถ้วยรางวัล
เพราะว่าตอนนี้ถ้วยเราล้างไม่ไหวแล้วมันเยอะเหลือเกิน
ตั้งแต่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะ
เราจะขอถ้วยจากท่านกำนัน
โอ้
ให้มีรายชื่อท่านสลัก
แล้วจะมีรางวัลเงินสดด้วยนะ
เอาเปลี่ยนเป็นเงินคนอื่นได้ไหม
ฮะ
เงินในสดไม่ค่อยดีว่ะ
เอาเงินเสาทรายก็ได้
ไหนๆก็มาอยู่กันนานแล้วเนี่ย
อยู่กันมานานแล้ว
เราก็จัดกิจกรรมอะไรที่มันสนุกสนานให้ท่านได้รีแลกซ์กันบ้างให้ท่านขึ้นมาปล่อยเขาเรียกปล่อยผีปล่อยสางกัน
ครับ
จะได้ไม่เครียด
บนเวทีนี้มั้ง
จะได้ไหมเฮีย
อะไรลูกยิ่งลักษณ์
รักออกไป
ออกไปนะฮะ ยิ่งลักษณ์
สงสัยมาจะหมดฤทธิ์แล้วว่าหยอง
รักออกไปดังๆ
ออกไปเลยมันบอก
ออกไปดังๆ
ออกไปดัง
ตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วครับ
เป็นอันว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะมีการ
พรุ่งนี้ตั้งแต่บ่าย 2 โมงตรง
เราจะมาทำรายการกัน
ครับ
เราอยู่กันเนี่ย
3 คน นะมาทำรายการกันก็วัน
นี่สงสารประชาชนนะเลย
ต้องแบ่งเวลากันไปฮะ
ไม่ปกติเขาก็ร้อนกันอยู่แล้วแล้วเราขึ้นมาอีก3 คนนี่ไหม้ซะมั้งข้างล่าง
หัวเหรอ
ก่อนจะขึ้นมาพี่ก็เอาหัวชุบน้ำแข็งหน่อยสิ
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ใครมีความสามารถในเรื่องการร้องเพลงสามารถเป็นตัวแทนหมู่บ้านของท่านได้ใน6หมู่บ้าน
ครับ
ครับ
6 หมู่บ้าน
ที่อยู่ในสวนลุมเราเนี่ยนะ
ครับผม
ส่งมาเรามีรางวัลให้มาสนุกสนานกัน
เรามาแจ้งข่าว
พอผู้ใหญ่สาธิตบอกแล้วจัดรางวัลไว้แล้ว
จัดรางวัลไว้แล้ว
แล้วพวกเราจะมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่บ่าย 2 โมง
ครับ
ทุกวัน
ครับพี่น้องครับวันนี้เรา3 คนก็หมดเวลาขอฝากไว้นะครับท้อได้แต่อย่าเพิ่งถอยใกล้เวลาใกล้ถึงจุดหมายแห่งความร่มเย็นแล้วนะครับ ผมดูแล้วว่าเมื่อวานที่จังหวัดอยุธยาเขาก่อไม่ติดแล้วครับก่อไม่ติดแน่ๆครับพวกเราพี่น้องครับใกล้แล้วเราเหนื่อยกันมาอีก4 เดือนเราขอเหนื่อยกันอีก8 เดือนได้ไหมครับ
โอ้ย
โอ้ย
อีกสัก8 วันพอทน
รวมกันไว้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
เรา
ตกโลกพี่น้องครับมากันเถอะครับช่วยกันช่วยกันช่วยกันอ่ะ
ก็อยากจะบอกว่า เรา ไม่ต้องรักกันเหมือนญาติ
ใช่
แต่ขอให้รักชาติเหมือนกัน
ครับสวัสดีคร
คัรับผม
บ
อ้าวจะต่อไหมครับเนี่ย